คุยกับเด็กใหม่กันเลย อาจารย์นะ เด็กใหม่บอก เขารอให้นำ
คนมาหลายที่เลยครับ
เราต้องถือทางนี้ก่อน
โอ้ยเวลาเจอนี่เขาคุยใหญ่มากเลย
จะบอกว่าครูสิบแปดปีตลอดทั้งชีวิต
บอกจะอยู่ช่วยอาจารย์วีระอยู่อ่ะ
ช่วยแล้ว
บอก
เข้าไปแล้วสงบนะคะ
เหมือนเวลาไปเป็นไปไปทัวร์
เขาเขาเก่งให้ไป เราไม่เก่งเราไม่ได้ผู้นำ ก่อน นี่มันยาวไปพวงลำบาก เห็นป่ะ
อืม
พวงหลังอาจารย์กล้อง กล้องไม่เหนียว
ใช่ เอ๊ะ
ไม่มีไกด์พานำเที่ยว
ถูกต้องแล้ว
ยืนอยู่แล้วเราทำไมไม่ไป
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
ตัวรู้มาเลย
อืม จริงจริง เขามานั่งคุยกันโอ้ยมานั่งเสียดายไม่ได้ไป
เอ๊ะงั้นเราไม่พาไปกลับดีกว่า
เออ
ก็เดินลาก ลากพื้นมัน
เดี๋ยวถ้าใครไม่มีที่พักนะครับเรียนเชิญนะครับเรือนหลังนู้นว่างพักได้ น่ะหลังโล่งๆนั่นน่ะ พักได้นะ ห้องน้ำห้องท่าพร้อม
ที่เขาบอกมีกาแฟขายนี่คือที่นี่ไปขาย
ที่นี่ ฮะ
ปีแล้วเหรอครับ
แล้วก็ห้องน้ำเยอะ
ปีห้าสี่เลย
จ้ะไม่ใช่มาด้วยกันหรอ
เปล่าครับผมเพิ่งมาวันนี้ครั้งแรกครับ
เรือนนี้
จานนี้กาแฟใช่ป่ะ
ใหญ่แก้ว
ฮะ
กาแฟ
ใช่ นี่แหละกาแฟเนี่ยเม็ดแดงๆอ่ะ
ต้นแค่นี้เองเหรอ
เออ
นี่แหละต้นกาแฟพี่
แค่นี้นะ
อาราบิก้าพันธุ์อาราบิก้าที่นี่ปลูก กาแฟรสเลิศ มี มี อะไรต้นอะไรนะ
ลำไย
นี่คือต้นกาแฟครับ มันลำใหญ่
พี่นี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ที่ผมใส่ถุงมือเนี่ยนะ
ต้นกาแฟ
ใส่กันแมลง
ไหน
ถ่ายรูป
ไม่ใช่
เออแต่แต่ตรงปลายมันจะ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 ไม่เรียบ
แต่หยักเขาคล้ายกันหยักหยัก
ก็ทั้งเอาส่วนนั้นไปทำกาแฟ
แต่จะเลียว
เม็ดมันไง
อ๋อเม็ด
เออ
ไปปลูกมั่ง
ที่นี่เขาปลูกกาแฟกัน
มีสารที่อารันโทอิน
เนี่ยที่เห็นแดงๆคือเม็ดกาแฟ
จาน
เต็มเลย
แบมือมา
กาแฟ
ทาหน้าทาคอทามือ
ไม่เอา
กันแมง เขาทากันหมดเหลืออาจารย์คนเดียวนะ
กูโดนมันกัดจนกูชินไปแล้ว
พอด้วยไหมไม่ต้อง
ทาตรงไหนก็ทาที่ที่ที่กันอะไรได้ก็กัน
โอเค
ประกบทาอีกไหม
แล้วว่าคุณจะมีเฉพาะตอนเย็น
ตรงไหนมันจะอยู่
อันนี้คือกุฏิที่หลวงปู่พรหมสร้างให้ กุฏิหลวงปู่มั่นไม่ได้อยู่ตรงนี้
ผมจะปุญโญการกงมาทีละปุญโย
หลวงปู่กงมา
ดูกงมา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อาจจะนามเดียวกันครับแต่
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะนาม
เขาเรียกว่าไอ
ไม่ทา
ฉายา
ฉายาใช่
เดินเอาไปข้างหน้ากันไป
หลวงปู่
ไปเดินไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าไป
ไหนก็ไหนไหนแล้วตามเลย หลวงปู่กรม ไม่ใช่หลวงปู่กรมมาไม่ใช่หลวงปู่หลวงปู่มั่น
เหมือนในรูปแล้วมันตั้ง
โรงแรม
ในรูปไง
แบงค์ตั้งโรงแรม
ไปเข้าไปกราบกัน ยายมาหลายเที่ยว
แล้วพอไปทีไปลาสเวกัสเฮ้ยมันเหมือนกับเพื่อนที่พูด
อ่ะอาจารย์ กราบหลวงปู่
ผู้ชายมาทางนี้ได้ เพราะผู้ชาย